อะไรกันคะ
อ่ะพี่ออมบอกแม่สิวันนี้พี่ออมจะมาทำอะไร
อิงมานี่
ทำอะไรทำขนมค่ะ
ทำขนมอะไรคะ
ขนมไข่เตอร์กับมีมีมีอยู่ข้างหลังนี่วุ้นค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ ค่ะ
ข้างในจะมีอันนี้อะค่ะ
อิงมานี่อิง
ค่ะ
อิงไม่เล่น
อ่า อันนี้ตัวป่วนนะคะ ตัวป่วนหันหน้ามาหน่อยสิ ตัวป่วน ตัวป่วนทำอะไรคะ ตัวป่วนทำอะไรคะ
ซึ่งสามารถทำปลาได้ค่ะ
อ๋อทำปลาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันไหนทำคิตตี้คะ
สามารถจะอันนี้คือ
ค่ะ วันนี้พี่ออมจะทำสีอะไรคะ
สี สีแดงสีกับ
โอเคค่ะ พี่ออมวางดีๆสิลูก อืมโอเค วางดีๆ รอพ่ออ้านพี่ออมช่วยพ่ออ้านทำนะ
แบบชัดเจนมากเลยอ่ะ
อันนี้อะไรคะ โอเค
มันเอาสีขาวกับ
ค่ะ
ลูกแกะค่ะ
อ่าวางค่ะลูกวางวางวางดีดิวางไงดิพ่อจะได้ใส่ได้ เออ
นี่ตัวเองดูมือหน่อย
นี่ ดูพ่อสินี่ พ่อตวงน้ำ
อันนี้ที่ใส่นี่สองอันนะ
เออ
ถ้วยไหนอะ
ฮะหม้ออะ
มองปลาตะปา
ไม่เอาหม้อมือหูจับเหรอตัวเอง
อืมไม่พอ
น่ะหม้อนั้นน่ะที่มีหูจับอ่ะ
ผม
เฮ้ย